อ่ะกรณีที่จะใช้แกน Rotary ตัวใหม่นะครับ อ่ะ เริ่มแรกเลยก็ปรับ ระยะฐานสองฝั่ง ให้ชิ้นงานอยู่ในด้านบนอยู่ในแนวระนาบให้ได้ก่อน อันนี้กับอันนี้มันปรับได้อิสระกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำงานทรงกรวยได้ แล้วก็เลื่อนแกน Y เข้ามา หาจุดที่สูงที่สุดนะครับผม เราก็ทำโฟกัส auto focus นะครับ อ่าหลังจากได้ระยะโฟกัสแล้ว เราก็ เสียบปลั๊ก Rotary นะครับ พอเสียบแล้วเนี่ย สังเกตว่าเราเลื่อนแกน Y มันจะเป็นแกน Rotary นะครับผม อ่า หลังจากนั้นเราก็ enable Rotary โดยการที่ไปเมนู Common Parameter นะครับผม เลือก Rotate and Engraving ไอ Engraving and Cutting นะครับ อันนี้ ผมเซตค่าไว้ให้แล้วนะครับผม เราเลือกตรงนี้เป็น enable นะครับ แกน Y นะครับ Enter แล้วก็ E S C ออกมานะครับ หลังจากนั้นให้กด reset นะครับผม อ่า มันจะไม่เสร็จหรอกก็ stop ไปก่อนก็ได้ เอาแค่พื้นที่ที่เราจะทำงาน อ่า เราก็หมุน Rotary ไปนะครับ เราโอเคตรงนี้นะครับ เราก็ origin ก็กด start นะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว ถ้าเราจะสับมาใช้แกนปกตินะครับ ก็ปลดปลั๊กออกนะครับ แกน Y มันก็จะใช้ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ต้องรีเซ็ตใหม่ก่อนนะครับผม อ๋อลืม disable นะครับ ก็ disable มันไปนะครับ แล้วก็รีเซ็ตใหม่ แค่นี้เองครับผม